สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า เป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ข้าพเจ้านาย Thanapat Bg เงิน ลำดับที่ ศูนย์สองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชีวานี ขอจิตของข้าพเจ้า ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดธรรมนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาติกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตถวะมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตถวะมหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตถวะ บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตะภิกขุสังเคนะสังเขมัจจมติหิภิกขุสติหิสพเพวะอรหันติหิทัสสหิจารุกถาตุหิเทวตาเยปุญญาณสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะอาคโคจตุนาสุทธาวสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสังเขมัจจมติหิภิกขุสติหิสพเพหิวะอรหันติหิทัสสหิจารุกถาตุหิเทวตาเยปุญญาณสนิปติตาโหนติภควตังทัสสนายะภิกขุสังฆจายนุนะมยาปิเยนะภควเตนุปัสสังคมยามะอุปสังคมิตวะภควโตสันติกิปจิกคตาปัสสยามติอาคโคตาเทวตาเสยทาปีนามะภรวะปุริโสสัมมัชชิตังวาพหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวมิสุวา เอวเมวะสุทธาวสีสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตพหวรังสุอาคาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอนังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภัสสิมหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายสมังคตาอาคาคัมหะอิมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคันติอาคาโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาส อาภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราทีวันเนตานิขเหตวะอิทริยนิ ลักขติปฏิทาติ อาคาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวะคีรังเชตวะปริสังอันทคีระโอหันธรรมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสุนัคติอาคาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธาสรนังคตาเน เตเสนะ เสนะ เตคามิสติอปยภูมิงปหายมนุสังคีหังเทวกาย เคหังเทวกายปริปุเรสติติอาคาโคภควะภิกขุอมันติสีเยปุญญนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติคถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอหิสุอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปีภควันตานังเอตมรมยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุเสยยถปิมหาเอตระหิเอปิเตภิกขเวภวิสติอนาคันตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปีภควันตานังเอตปรมยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติเสยยถปิมหาเอตระหิอาจิขิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิ กิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสีสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุตตาสาธุกามนสิกาโรธาปาสิสามิติเอวังปเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควะเอตทโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยถาภุมาตัทสิตาเยสิตาสิริขปลปะหิตตาสมหิตาปุถุสิหวสาลินาโลมาสาสวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสมนมวิลาพิยุปัจจสเตนันตวะ วะเนกเปลวัฏเวตโตปัจจยสัทธาสาวเกสาสเรระเตเทวกายาภิกตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะตปะมะกะลงสุตวะพุทธสาสาสนะเตสัพพะโหระโหยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสัตตมัทสุสหัสสะอสหัตริงสัตเอเกสหัสนะอมนุสานามัทสุอเปเกนะธรรมัทคุทิสาสภาปุนาอาหูนัจจสพพังอภิญญายะวะวิคิตวานัจจคุมาตโตปฏิสัทธาสาวเกสาสเรระเตเทวกายาภิกตาเตวิชนาถาภิกขโวเยโวหาเกตยสมิคิระหิอนุปุพโสตสหัสายะ วะยะขะภมะกเบวะละวัตวา อิทิมัตโทชุติมัตโทวนามัตโทยัสสสิโนโมธามนาภิกโมภิกขุนังสมิติวานะ ชาสหัสสาเหมวตายะคานาตาวานิโนอิทิมัตโทชุติมัตโทวนามัตโทยัสสสิโน โมทามนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังสัตตคิลาติสหสายคานานาตวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวานาวัตโทยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตสุลัสสหสายคานานาตวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวานาวัตโทยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตตปัจจสตายคานานาตวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวานาวัตโทยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังโกเพโลราชาคาหิโกเวปุรัสสานิเวสนะพิญโยนัสสะสหัสสังยคานาปริปุปัสสติโกเพโลราชาคาหิโกสุปะคาสมิติงวานังปุริมัจจติสังราชาทัตตาโนปัสสะสติคันขพานังอธิปติมหาราชายสาสิสปุตตปิทัสสะพหาโมอินทนามมหาปราอิทิมันโทชุติมันโทวานาวันโทยสัสสิโนโมทามนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขินันจติสังราชา วิรุณโหตปัสสะสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายสัสสิสปุตตปิทัสสะพหาโมอินทนามมหาปรา อิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทามนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวานัง ปัจฉิมัญจติสังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิสปุตตปิทัสสะพหาโมอิทานมมหาปราอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทามนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวานังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิสปุตตปิทัสสะพหาโมอิทานมมหาปราอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทามนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวานัง ปริมัติสังทัตตโนทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิมินะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันตนามนา ยุอนังสุวรรณเนกเปรวัฏเว เตสามายาวิโนทัสสะอาคุวัจานิกาสภามายากเวลุเวเวลุวิภูจวิพุโตสหะจันทโนกมัสสิโนจักินุเนนุนินนุจะปนาโตปมโนจัติวสุโตจมาตาลิจิตเสโนจักขันขภูนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะพิมพลุสุยวชสะเอเตจเนจราชาโนคังคพาสหราชพิโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนาอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหกัจฉกะกวรสตระอาคูปยคาสหยติพิยามุนาธรณาจาอาคูนาคายาสาสิโนเอราวันโนมหานโคสุปคาสมิติงวนาเยนาคาราชีสหาสหารันติทิพาทิชาภคีวิสุทธจักขุวิหายสาติวันนมนปตตาจิตตาสุปนาอิติเสสานามังอภยตาธานาคาราชานามาสิสุปนโตขิมมากาสิพุทโธตัณหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุนา สิตาภาตโลวัสวสิเตอิทิมันตุยสสิโนคารคัญชามหาพิสมาอสุราทเวนัสสเวปจิตติสุจิติจาปหาระตุนมุจิสหสัจจันจะปริปุตตนังสพเพเวโรจนมกาสันนหิตวาภาริเสนังนาหุพัตตมุปะคามุสมโยธานิพัทันติภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปนวีจะเตโชวโยสถาคามุวารุณาวารุณาเทวะสโมจยสสสหาเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนโมตมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวานะวินนุจันทิวาสหาริจาอาสามาจัตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมโคโบลขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมโคโบลขิตานาคาตานิปุล ขิตวะอา คุมัทวราหากาวาสุนัมปัสโบเสโนสักโคปะคาปุรินทัตโททัสสิเตทัสตากายสพินันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันตุยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามภิกุณาสมิติงมานะ อาทาคูสหโพเทวชาลามคีสิขาริวาอรินากาจาโรจาจะอุมาปุพันธิภาสิโนวรุณาสหธรรมจาอัจจุตาจาเนชกะสุริยาลุจิลาอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสสิเตทัสตากายสพินันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันตุยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามภิกุณาสมิติงมานะ สามนามหาสามนามนุสสามนุสุตมะกินาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตคูหารโยทีวายีจาโลหิตวัสโนปะระคามหาปะระคาอาโคเทวายสสิโนทัสสิติทัสตากายสพินานันตวันนิโนอิติมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนาสเมติงมนะสุกากโลมหาอรุณาอาคูเวนัสสหโอตตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสตมัตถหาราคชามิสกาจยสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยติสาภิวัสติทัสสิติทัสตากายสพินานันตวันนิโนอิติมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนาสเมติงมนะเคมิยาสิติตากยามยามาคานากาจยสสิโนสัมพิตาคารามาเสถาชตินามาจาสวะนิมานา รติโนอาคูอาถาคูปรมิมิตาทัสสิติทัสตากายสพินานาตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนาสมิติงมนะสเนเตเทวานิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวเยนะคันชุงเยจานิทัสสะพระพุทธทาจิมัตติรังโอทเตนมนัสสาวาสเคมนัตตรังนาคังจันทวาสิตาสิตังสม สุภรมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสานังกวโลทิโสจะสุภคาสมติงวนะสหสมมะโลกานังมหาพมาทิติตติสุปมโนชุติมันโทปิสมาคายโยยสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปจิกวัสวัติโนเตสัจจมนตุอาคาหาริตุบริปริโตเตจัสเพ อภิกเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาอภิกมิปัสสะคหาตมันทิทะ เอถาคหาตาปันทะลาคินามัทมัทุโวสมันตปริวริทามาโบมุจิตาโกจินังอิทิตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปรินันทรมหาจัสสลากตมนพีระวังยถาปวุสกโกเมโทธนายันโตสวิชุโกสตาสุปจุทาวติสังคุโทอสยังวสีตัญจสัพพังอภิญญะวาวิคิตวานัจักคุมาตตุมญเยสถาสาวกีสัสนิรติเทวกะ มรเสนาภิกันตาติวิชนะธาภิกขโว เตจาตปมะคัลลุสุตวะพุทธสาสาสนังวิตลาเหหิปะกามงเนสันลมเมปิชยุสเปวิเชียสังคามาพยาคิตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุธาติบโสจุลชยปกรณ์นโมมิพุทธเตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวะนารายปาระมิสุราสิทธิพมจอินทาจัจตุโลกาคพิลขกาสมุทาภูตุขังคาจัสพมชยะปสิทธิภวันตุเตชยเชธรณิธรณีอุตถิอุตถีนาทีนาทีชยชยคะคนละตุลนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพุนราชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทานาคีปิศาจพุตการีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชะชยชยวรุณนะมุขาสาตาชยยะจัมปาทินาคากุลคันทกชยชยคัชคนนตุลง สุกรภุชงสิหพยคทิปะเชเชวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินาราดีเชเชยสุขาสุขาชีวิเชเชยธรณีตาเรสถาสุชัยยะเชเชยธรณีตานติงสถา เชเชยมังคลาลัน นาภวคีเชเชยวรุณยักขีเชเชยวรุณรักขสีสุรภุชติชา เชเชยพรหมเมธคณาเชเชยราชาธิราสาเชเชย ปัทวิสัพพังเชยเชยอะระหันตาปัจเจกพุทธสาวังเชยเชยมเหสุโรหโรหลิงเทวะเชเชยพระมาสุรโขเชยเชย นาโควิรุณหโควิรุณปโขจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจะโกเวโลวรุโนปิจาอาคีวโยจะปาชุนโหกุมโลทัตตลันตะโกอนาลสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยคังเอเตนะชยเตชินะชยสุทธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปีพุทธศาสริมโตยมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยโอโคสยโพธิมัลเลปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปี พุทธศาสริมโตยมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยโอโคสยโพธิมัลเลปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธศาสริมโตยมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยโอโคสยโพธิมัลเลปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตยมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยโอโคสยโพธิมัลเลปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสริมโตยมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยโอโคสยโพธิมัลเลปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธศาสริมโตอยมรัสสะจาปปิมโตปราชโยโอโคสยโพธิมะเลปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานันทิวัตโนเอวันตวันชิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตสังฆ ปัลลังกีสีเสปนวิปุคะเลอภิเสกีสัพพพุทธานังอคปตุปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปนาตังสุหุติตังสุขโตสมโหโตจัสสุยินังพระมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณินิเตปทักขินังปทักขินานิกตวานาลภัตติปทักขินีเตอัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยติภิสุทันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงญาณีอธิคตาทิคายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุชินัสสาสนังยากาจิปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุทธากะเลปวัสสตุวัสสวัสสาวราหากาโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกาสมยังภควาสาวัตติยวิหารติเชตวันเนอนาคปิติกัสสะอาราเมตัตตะโขภควาภิกขุอมันติสิภิกขโวติปทันติติเตภิกขุภควตุปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตัง ทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพ สังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวาอจิคติเตเสติปนปติ ปันทปิติวิวารติวิภัจติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวาอจิคติเตเสติปนปิติปันทปิติวิวารติวิภัจติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสัมมาอนินตติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวาอจิคติเตเสติปนปิติปันทปิติวิวารติ วิภัตติอุตนิกโรติ สัพเพธัมมาอนินตติอิธามโวจะภควะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัตติกรังคตถาอติตันนาวะขเมยานาปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถตินัมปหินันตังอปานัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปปุปปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสาเหระอาสากุปังตาวิถามนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคลอนแคลนครับควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจมาตปังโคชนามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันตินะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มี สำหรับเราเอวัมวิหาริมาตาปิงอาหูรัตตมตันติตาทเวพทัต ติกรโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนิจจาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสามยาอริฏฐพังอาเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตามีนิยะอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังมีนิยตังความตายเป็นของของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุโนอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจันนนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังว่า ท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันดร์ทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังนุปัสสโมสุโขความ ไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามริติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจะมริสาลีที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหามริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุศลกัมมังสพเพหิภัตเตหิกตังบุญนันโนอนุโมทันตุสุทันตุโพนตุเยเทวาอสมิงยานีอธิคตาติคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขปมุจตุสัพเพอาจาริยุปัชญาสุขิตาโหนตุทุกขปมุจตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุทุกขปมุจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขปมุจตุสัพเพสามัตตินาอมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาทิวตาสติวิหารวสีนีทุเปนะเลปทินะเลตหินตหินตาธรรมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสถิงกโรเตนะวิหารมัทเรทิราจมนานวคาจภิกขโวสรามิกาธนปฏิอุปสกาคมาจติสานิคมาจอิสราสปานพุตาสสิทธาภวจุติชราพุชายีปิจันทสัมภวะสสิทธชาตาอปวปฏิกานิกานิยานิกังธรรมวรัมปจินจติสัพเพปิพุทุกขสาคโรตุสังขยายาตุจิลังสัทธังธัมโมธัมมัทราจปุคละสโคโหตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจะอภิรักขตุสัทธัมโมสัพพิปิธัมมจาริโนบุตถิสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปวิติเตปัสสนะโหตุสัพพิปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารัมปเวชันตุคะเลเทวปสตุวุธิภาวายสัตตนาสมิทิเนตุมิทนิงปตาปิตาจตาชังนิจังรักขันตุ ปุพพกังเอวังธรรมีนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวตาทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอภิหิสัมปทังมุนสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติทิตายะทานันททันตุสัทธายสีลาลาคตุสัพพทาภวนาเมรตาหุนตุขชัตตุเทวตาคาตาสุมังคลคาตาหุนตุสัพพังสุมังคลังลาคตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สุติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัจจยพรังอรหันตานันตชนะลาคัมปตังเทปสุสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัจจยพรังอรหันตานันต จะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ